เงื่อนไขการรับสวัสดิการนารวย สมาชิกนารวยทุกท่านต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องเป็นสมาชิกนารวยขั้นต่ำหนึ่งปี และต้องมีสถานะ Active เสียชีวิตทุกกรณีต้องยืนยันตัวตนก่อนในระบบ การจัดสรรสวัสดิการเฉพาะในกลุ่มสมาชิกนารวยทั่วประเทศเท่านั้น มีรายรับในระบบเท่าไรหารแบ่งกันในกลุ่มคนที่ผ่านคุณสมบัติ สมาชิกสามารถตรวจสอบยอดผ่านแอปพลิเคชันนารวยได้ทุกเวลา สมาชิกเก่าทุกท่านโอนสิทธิ์เข้าร่วมกองสวัสดิการนี้ได้เลย สมาชิกต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง. สะสมคะแนน หนึ่งถึงหนึ่งร้อย คะแนน รับไม่เกิน หมื่น บาท สอง. สะสมคะแนน หนึ่งร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย คะแนน รับไม่เกิน สองหมื่น บาท สาม. สะสมคะแนน ห้าร้อยเอ็ดถึงหนึ่งพัน คะแนน รับไม่เกิน สามหมื่น บาท สี่. สะสมคะแนน หนึ่งพันหนึ่งถึงห้าพัน คะแนน รับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ห้า. สะสมคะแนน ห้าพันหนึ่งถึงหมื่น คะแนน รับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนด สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แอดมินบริษัทนารวย แอปพลิเคชันเปลี่ยนโลก